ดาวเคราะห์ดวงนี้ถูกเรียกว่าอัญมณีแห่งระบบสุริยะที่ประกอบด้วยก๊าซเป็นส่วนใหญ่และลอยน้ำได้หากคุณมีอ่างน้ำที่ใหญ่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดร้อย กิโลเมตรและลึกพอๆกันนะแต่สิ่งที่ทำให้มันเป็นที่รู้จักคือวงแหวนที่สวยงามสีเทาสีแทนและสีเบจประกอบด้วยฝุ่นหินและน้ำแข็งบางส่วนมีขนาดเล็กเท่าเม็ดทรายแต่บางส่วนก็มีขนาดใหญ่เท่าตึกระฟ้าดาวเคราะห์ที่ฉันกำลังพูดถึงคือดาวเสาร์และตอนนี้โลกกำลังพุ่งเข้าหามันด้วยความเร็วสูง ทุกอย่างเริ่มต้นในวันปกติเมื่อครึ่งปีที่แล้วทันใดนั้นโลกก็เปลี่ยนเส้นทางวงโคจรเดิมที่มันโคจรมาหลายพันล้านปีแต่แทนที่จะพุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์มันกลับเริ่มถอยห่างจากดาวฤกษ์คิดอีกทีมันก็อาจจะดีกว่าก็ได้เราจะได้มีเวลาหาทางออกนานขึ้น โลกเคยเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ด้วยความเร็ว หนึ่งแสนแปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยเหตุผลลึกลับบางอย่างเมื่อมันออกจากวงโคจรความเร็วก็ยังคงเท่าเดิมหมายความว่าเราจะครอบคลุม หนึ่งพันสองร้อย ล้านกิโลเมตรที่แยกโลกของเราออกจากดาวเสาร์ภายในหนึ่งปีสามเดือน ตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ สองสาม ชั่วโมงต่อมาก็เห็นได้ชัดแม้ว่าหมู่ชาวโลกต่างก็ตื่นตระหนกแต่ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติแต่ไม่นานแต่ไม่นานมันก็เริ่มเย็นลงและหนาวขึ้นนักดาราศาสตร์คาดการณ์ในแง่ร้ายผู้คนเริ่มจากบ้านที่อยู่ใกล้ขั้วโลกและย้ายเข้าใกล้เส้นศูนย์สูตรมากขึ้นพันธุ์พืชและสัตว์ส่วนใหญ่ประสบปัญหามากบางส่วนสูญพันธุ์ไปแม้ว่าเราจะพยายามช่วยชีวิตพวกมันไว้ในโรงเรือนและสวนอนุรักษ์พิเศษก็ตาม ท้องฟ้าเปลี่ยนไปอย่างมากหนึ่งสัปดาห์เรามองเห็นดาวอังคารได้อย่างชัดเจนมันดูเหมือนทรงกลมสีแดงขนาดใหญ่ที่ห้อยต่ำอยู่เหนือศีรษะของเราดาวพฤหัสบดีสว่างเหมือนดวงจันทร์เมื่อโลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากพอๆกับดาวอังคารช่วงกลางวันมืดลงกว่าที่เคยเป็นสองเท่า ในตอนแรกชั้นบรรยากาศของโลกเราทำหน้าที่เป็นกำแพงกั้นระหว่างผู้คนและอวกาศนั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่รู้สึกหนาวทันที แต่เจ็ดวันต่อมาใครก็ตามที่กล้าออกจากบ้านต้องสวมเสื้อผ้ากันหนาวที่มีน้ำหนักมาก ตอนนั้นอุณหภูมิลดลงถึงลบเก้าสิบแปดองศาเซลเซียสแล้วมันหนาวเย็นยิ่งขึ้นเมื่อโลกของเราผ่านดาวอังคารและพุ่งผ่านแถบดาวเคราะห์น้อย มันเป็นภูมิภาคที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งในเส้นทางของเราจนถึงตอนนี้ใช่แล้วผู้คนอาจได้ชื่นชมฝนอุกกาบาตที่โปรยปลายบนท้องฟ้าแต่ชิ้นส่วนจากอวกาศหลายชิ้นก็ผ่านเข้าชั้นบรรยากาศของโลกมาได้พวกมันกระแทกลงบนพื้นดินทำให้ภูเขาราบเรียบและทิ้งหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ไว้พวกมันก่อให้เกิดสึนามิและกระตุ้นให้เกิดแผ่นดินไหว ตอนนี้ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่รวมทั้งมหาสมุทรได้กลายเป็นทะเลทรายน้ำแข็งไปแล้ว เกิดการขาดแคลนอาหารและทรัพยากรธรรมชาติ เราได้สร้างเมืองใต้ดินและอุโมงค์เชื่อมต่อกัน นักวิทยาศาสตร์ของเราทำงานหนักทั้งวันทั้งคืน เพื่อหาทางออกจากสถานการณ์นี้ หากทำไม่ได้นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ยิ่งโลกของเราอยู่ใกล้กับดาวเสาร์มากเท่าไหร่ ดาวเคราะห์ที่ถูกล้อมรอบก็จะโผล่พ้นขอบฟ้ามากขึ้น และจะมีขนาดใหญ่ขึ้นด้วย ในไม่ช้ามันจะส่งแสงเจิดจ้ากว่าพระจันทร์เต็มดวง ลูกกลมสีน้ำตาลอมเหลืองขนาดใหญ่นี้จะมองเห็นได้แม้ในช่วงกลางวัน แต่ตอนกลางคืนมันจะดูน่าประทับใจเป็นพิเศษ แทนที่จะนอนหลับ ผู้คนนับล้านต่างใช้เวลาหลายชั่วโมง เฝ้าดูดาวเสาร์ที่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งระยะห่างระหว่างดาวเคราะห์ทั้งสอง จะกลายเป็นระยะทางเดียวกันกับระยะห่างระหว่างโลกและดาวอังคารในอดีต วงแหวนของดาวเสาร์จะมีขนาดประมาณหนึ่งในสี่ของพระจันทร์เต็มดวง และวงแหวนของมันจะมีขนาดใหญ่ถึงสองในสามของดาวบริวารของเรา หลังจากนั้นไม่นานความเร็วของดาวเคราะห์ของเราจะเริ่มเพิ่มขึ้นภายใต้อิทธิพลของแรงดึงดูดของดาวเสาร์ ดาวเคราะห์วงแหวนนั้นกว้างกว่าโลกเก้าเท่า และมีมวลมากกว่าโลกเกือบหนึ่งร้อยเท่า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแทนที่จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สี่สิบหก กิโลเมตรต่อวินาที เราจะพุ่งทะลุอวกาศด้วยความเร็วเกือบ หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อวินาที นั่นคือ สองพันสี่ร้อย เท่าของความเร็วรถเฉลี่ย แรงโน้มถ่วงของดาวเสาร์จะมีอิทธิพลต่อดวงจันทร์มากกว่าแรงโน้มถ่วงของโลก ในเวลาไม่นานเราจะสูญเสียดาวบริวารของเรา มันจะถูกยิงไปในอวกาศ และมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่วงโคจรวงรีรอบดวงอาทิตย์ หากโลกไม่ได้กำลังจะชนดาวเสาร์ในอนาคตอันใกล้นี้ วันหนึ่งดวงจันทร์อาจชนเข้ากับโลกของเราอีกครั้ง คงไม่มีอะไรดีจากการเผชิญหน้าเช่นนี้ แต่เกิดอะไรขึ้นกับดาวเสาร์บ้างล่ะ ดาวเสาร์เป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ รองจากดาวพฤหัสบดี แม้ว่าวงแหวนรอบดาวเคราะห์จะมีขนาดใหญ่ แต่ก็ค่อนข้างบาง หนาประมาณ หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น ถึงอย่างนั้นวงแหวนหลักยังมีขนาดใหญ่พอที่จะยืดโลกไปถึงดวงจันทร์ได้ แต่ดาวเคราะห์ได้เครื่องประดับที่น่าทึ่งพวกนี้มาได้ยังไง นอกเหนือจากขอบด้านนอกของวงแหวนหลัก A B และ C วงแหวนที่นักดาราศาสตร์เรียกว่าวงแหวน F ด้วย มันอายุหลายล้านปี และสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุด วงแหวนที่ขยับอยู่ตลอดเวลานี้ ประกอบด้วยวัสดุที่เป็นน้ำแข็ง และมีความซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ เส้นโค้ง การบิด และกระจุกของสารที่สว่าง ทำให้ดูราวกับว่ามันถูกถักทอ ดาวเสาร์มีดาวบริวารที่ได้รับการยืนยันแล้วมากกว่า ห้าสิบ ดวง สองดวงในนั้นคือแพนดอร่าและโพรมีธีอุส ประกบวงแหวน F ทั้งสองข้าง พวกมันอยู่ด้านนอกและด้านในวงแหวน ทำหน้าที่เหมือนผู้นำทาง พวกมันรวมกลุ่มอนุภาคน้ำแข็งเป็นแถบหนา เก้าสิบหก กิโลเมตร แต่ทำไมพวกมันถึงแสดงการเต้นรำที่วิจิตรบรรจงนี้ ไม่มีใครรู้ สิ่งที่นักดาราศาสตร์รู้ก็คือเมื่อวงแหวนของดาวเสาร์กำลังพัฒนาขึ้นวัสดุที่เป็นน้ำแข็งรวมตัวกันเป็นก้อนและก่อตัวเป็นดาวบริวารบางดวงก็เติบโตและกลายเป็นดาวบริวารที่ใหญ่ที่สุดของดาวเคราะห์แต่ทั้งสองดวงชนกันทำให้วงแหวนลึกลับ F ปรากฏขึ้นถ้าดาวบริวารเต็มไปด้วยอนุภาคน้ำแข็งขนาดเล็กการชนกันของอวกาศจะทำให้เกิดวงแหวนเท่านั้นแต่พวกมันมีแกนหินหนาแน่นสิ่งเหล่านั้นยังคงสภาพสมบูรณ์และกลายเป็นแพนโดล่าและโพรมีธีอุส ผู้คนไม่มีหลักฐานว่าดาวเสาร์เคยชนกับดาวขนาดใหญ่ในอวกาศมาก่อนโลกของเราอาจเป็นดาวดวงแรกแต่ก่อนที่จะพุ่งชนมันเราจะต้องผ่านวงแหวนของดาวเสาร์ให้ได้รวมถึงวงแหวน F ด้วยและไม่หรอกโลกเราจะไม่ได้แค่เจาะรูเข้าไป วงแหวนของดาวเสาร์ประกอบด้วยจากอนุภาคขนาดเล็กแรงโน้มถ่วงของโลกจะเริ่มดึงบางส่วนออกจากวงโคจรเมื่อเราเข้าใกล้มากพอมันจะส่งผลให้เกิดละอองยาวมาถึงโลกของเราและต่อมาเมื่อเราหยุดเข้าไปเมฆอนุภาคน้ำแข็งจะลากโลกตามไปด้วยแม้ว่าจะไม่มีพลังเพียงพอที่จะเอาดาวเสาร์ออกจากวงแหวนของมันได้อย่างสมบูรณ์วงแหวนจะยังคงเคลื่อนที่ไปรอบๆดาวเสาร์แต่วงโคจรของพวกมันจะเปลี่ยนไปและยืดออกมากขึ้น จะไม่มีแถบที่น่าทึ่งอีกต่อไปเมื่อเวลาผ่านไปวงแหวนอาจจะกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งแต่โลกจะไม่ให้โอกาสพวกมันได้กลับมาเหมือนเดิมแน่ไม่มีทางที่การชนกับโลกจะทำให้ดาวเสาร์ปราศจากอันตราย หากยังมีความเป็นไปได้ที่จะแอบมองท้องฟ้าอยู่ผู้คนจะเห็นวงแหวนหายวับไปแต่ก็ไม่นานนักในไม่ช้าก้อนหินที่ใหญ่ที่สุดจะเริ่มกระทบพื้นผิวโลกของเราเหลือไว้แต่แผ่นดินที่ไร้ชีวิตซึ่งเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตในกรณีที่เลวร้ายที่สุดโลกอาจชนกับดาวบริวารจำนวนมากของดาวเสาร์ด้วยซ้ำ แต่ลองจินตนาการว่าเราผ่านพื้นที่นี้มาได้ในชิ้นเดียวและตอนนี้โลกของเราอยู่ใกล้กับดาวเสาร์มากดาวก๊าซยักษ์อาจดูเหมือนโปร่งแต่ไม่มีทางที่โลกจะบินผ่านทรงกลมขนาดใหญ่และทะลุออกไปจากอีกด้านหนึ่งได้ แรงโน้มถ่วงคือสิ่งที่ทำให้ก๊าซทั้งหมดอยู่ด้วยกันแรงโน้มถ่วงนี้เองที่ทำให้โลกของเราเร็วขึ้น ยิ่งอยู่ใกล้กับดาวขนาดใหญ่มากเท่าไหร่แรงดึงก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นมันจะทำให้แนวรอยเลื่อนบนโลกขยับนอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดการปะทุของภูเขาไฟมากมายทั่วโลก จากนั้นโลกของเราจะพุ่งชนดาวเสาร์ด้วยแรงมหาศาลชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์จะถูกบีบอัดสิ่งนี้ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรวดเร็วขึ้นเรื่อยๆและในเวลาไม่นานอากาศจะลุกเป็นไฟ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าแกนกลางของดาวเสาร์มีความหนาแน่นสูงประกอบด้วยเหล็กและนิกเกิลและล้อมรอบด้วยชั้นหินแต่เราจะไปได้ไม่ถึงที่นั่นหรอกโลกจะลุกไหม้ในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ที่ใหญ่กว่าหลังจากถูกฉีกออกจากกันเป็นชิ้นๆโลกสีเขียวฟ้าที่สวยงามของเราจะกลายเป็นหินระเหยหลายพันล้านล้านล้านตันน่าสงสารจังบางทีโลกอาจจะกลายเป็นวงแหวนของดาวเสาร์อีกวงหนึ่งแทนที่วงแหวนที่โลกได้ทำลายไปก็ได้ ผมรู้ว่าฟังดูน่ากลัวใช่เราช่วยโลกจากดาวเสาร์ไม่ได้แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ฝันร้ายเพราะงั้นบางทีเราอาจใช้ความพยายามนั้นเพื่อช่วยเราจากภัยคุกคามจริงๆอย่างการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศดีกว่าแค่พูดเฉยๆน่ะ